ก็ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้จะพามาดู ดอกไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดในสวนนะครับ ก็เป็นต้นแรกนะครับที่มันออกดอกนะครับ ผมก็ปลูกไปหลายสิบต้นนะครับ ต้นนี้อายุแค่ประมาณสัก3 ปีนะครับ โตเร็วมาก 3 ปีดูนะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นไม้ชุดที่2ที่ปลูกเสริมเข้าไปในโซนนี้นะครับ ชุดแรกๆเขาโตหมดแล้วเนาะ ดูนะครับ โตเร็วมากแล้วทรงต้นก็สวยนะครับ ตรงเปลาโดยธรรมชาติ แต่ว่าจะมีแต่กิ่งคดเคี้ยวบ้างนิดหน่อย แต่ก็ โอเคถือว่าสวยนะครับ ทรงต้นเขา ต้นสะเลาหรือว่าสะเลานะครับ ต้นกาเลาอีสานเรียกเลยว่าต้นอินทรชิตนะครับ โอ้ดอกเขาสวยเลยนะครับเนี่ย เป็นต้นแรกนะครับในสวนที่ออกดอกนะครับ โอ้โหดูนะครับ ผมว่าอีกสัก 4-5 วันน่าจะสวยนะครับคงแบบพรึบทั้งต้นเลยเนาะ มีแมลงภู่มาตอมด้วยนะครับ โอ้สวยสวย มันเหมือนดอกซากุระเนาะ ก็หลายอย่างนะครับ ต้นไม้ในสวนตอนนี้ที่เริ่มออกดอกนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็น ปีที่7เนี่ยถือว่าโอ้โหต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับที่ออกดอก คือบางอย่างก็ไม่ถึง7ปี3ปีกว่าๆอย่างต้นนี้นะครับ มันก็เริ่มออกดอกเนาะ แล้วช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงมหกรรมของดอกไม้ป่าเลยนะครับ ที่เขาจะออกดอกกัน ก็ถือว่าเป็น ช่วงฤดูกาลที่ผึ้งเนี่ยผึ้งโพรงป่าเนี่ยเขาสะสมน้ำหวานกันก็ช่วงนี้นะครับ หาน้ำหวาน สวยจริงๆเลย แต่ละต้นก็สีต่างกันออกไปนะครับ บางต้นผมไปเก็บมาในสีชมพูนะครับ บางต้นออกเหลือบๆขาวหน่อย บางต้นเนี่ยออกม่วง ออกม่วงๆเลยอะ อย่างต้นนี้ก็ออกเหลือบๆม่วงนะ ชมพูออกม่วงนะครับ โอ้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ กลิ่นหอมเกสรเขา โอ้หอมหอม โอ้สวยจริงๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ดู ผมถ่ายถึงเรือนยอดให้เขาดูก่อน ขึ้นไปสัก4 เมตรแล้วนะครับ นี่อายุเท่ากันนะครับ3 ปีกว่าๆเอง คือมันปลูกพร้อมนี่เลยนะ มันชุดเดียวกันกับไม้ชุดหลังกับพวกเนี่ยต้นกระบอกเนี่ย กระบอกต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกัน กระบอกยังไม่ค่อยโตเลย แต่ว่าต้นนี้ไม่มีดอกนะครับ ไม่ออกดอก เนี่ยดูลักษณะทรงต้นเขานะครับ ขึ้นตรงเปลาเลยนะครับ อ๋อแล้วก็เขามีเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับ เวลาเราปลูกไปแรกๆเนี่ยเขาจะโน้ม ไม่ตรงอย่างนี้นะครับ โน้มเอียงไป แต่ว่าพอถึง ฤดูที่เขาจะแทงยอดเนี่ยเขาจะแทงยอดใหม่ขึ้นมา แทงยอดตรงขึ้นไปเรื่อยนะครับไอ้ส่วนที่โน้มก็โน้มกลายเป็นกิ่งไป แล้วปลูกแรกๆเหมือนจะไม่ตรงนะครับต้นไม้ชนิดนี้โอ้แต่ว่าพอปลูกไปแล้วเนี่ย โอ้ตรงเปลาโดยธรรมชาติเลยแหละ ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ดอกสวยนะครับ ต้นสะเหลาเนี่ย สะเหลาอีสานบ้านผมเรียกกะเลานะครับ หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกอินทชิตเนาะ เนื้อไม้ก็ใช้ประโยชน์ได้ สวยด้วยแล้วก็ตรงด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาทนแล้งนะครับ ทนแล้งโตเร็ว น่าปลูกประดับเหมือนกัน โอ้สวยๆมีหลายต้นนะครับ ก็บางต้นก็เพิ่งปลูกไปปีนี้ก็เพิ่งระดับเอวระดับหัวเข่าก็มีหลายต้นนะครับ ก็ค่อยๆทยอยไป ปีนี้ผมก็เก็บเมล็ดมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะเพาะอีก เพราะว่าดอกเขาสวยมากเลยแหละ เพาะไว้ให้ได้สัก20ต้นเนี่ยเสริมเข้าไปอีกนะครับ ป่าโซนนี้ก็โอ้ถือว่าร่มรื่นโอเคแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ พามาดู ปลูกแค่ 4-5 ปี3 ปี 4 ปี ไม่ถึง 5 ปีด้วยซ้ำไป 3 ปีกว่าก็เริ่มออกดอกนะครับ แต่ว่าเป็นบางต้นนะครับ แต่จะให้ออกดอกจริงๆก็คงนู่นแหละ 6-7 ปีนะครับ